สุ่มสีเนื้อคู่เหรอ ไม่สุ่มหรอก เอ้า ก็บอกว่าไม่สุ่ม เอ๊ะ ว่าแต่เนื้อคู่เรา คือใครกันนะ ไปถามเพื่อนดีกว่า
มาพอดีเลย
เฮอดิสนี้ผู้หญิงเยอะเนาะ
ใครอ่ะ
คนนี้เป็นเพื่อนใหม่
มาแนะนำตัวให้เพื่อนใหม่รู้จักกัน
ฉันชื่ออิง สิบสี่วา
ฉันนิวสิบสี่แว
ผมชื่อบูม สิบห้า วาย
ผมชื่อ คิว สิบห้า วาย
ฉันชื่อมิเกล สิบสี่ วาย
ว่าแต่ทุกคนได้เนื้อคู่สีอะไรหรอ ฉันได้สีชมพู
ผมก็ได้สีชมพู
ผมได้สีขาว
ฉันก็สีขาวเหมือนกัน
ฮะแต่ฉันได้สีขาวนะ
โอ้ยอย่ามาโกหกอยากได้พี่บูมก็บอกมา
ฉันไม่ได้โกหกนะ
ไม่จริงพี่บูมเชื่อหนูเถอะ หนูได้สีขาวจริงๆนะ ยายอิงมันโกหก
โอ๊ยก็บอกว่าไม่ได้โกหกไงเพิ่งเข้ามาวันแรก ก็ควรเกรงใจคนอื่นบ้างนะ ไม่ใช่มาคนอื่นแบบนี้
เอาใหญ่นี่
ใจเย็นกันก่อนดี
อย่าตีกันเถอะขอร้อง
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็รู้แล้วว่าใครโกหก เพราะเขาจะเปิดสีเนื้อคู่ของตัวเอง
นี่ก็ดึกแล้ว ฉันไปนอนแล้วนะ
ฉันด้วย
จะทำยังไงดีเนี่ยต้องรีบคิดแล้ว
คิดอะไร
อุ๊ย
มีพิรุธแปลก
เนอะ
ๆ เจอกันพรุ่งนี้
มาพร้อมกันแบบไม่ได้นัดหมาย
ว่าแต่เขาจะเปิดสีเนื้อคู่ตอนกี่โมงอะ
สิบสองนาฬิกา
เอาสีมาระบายทับไว้ดีกว่า ได้แล้ว เอาไปให้เพื่อนดูดีกว่า นี่ไงเชื่อฉันได้หรือยัง
แต่ว่าอิงอยู่กับพวกเราตลอดเลยนะ
ใช่ใช่
พวกเองไม่ต้องยุ่ง แกยอมรับมาเถอะ
บอกตัวเองเหรอ
โอ้ยยายอิง
เดี๋ยวหน้าอะไรเขียวๆอ่ะ
อุ้ยสีหลุด เอ้ยไม่ใช่
นั่นไงว่าแล้ว
ขอเตะนะ
New underscore fourteen Y dot kicks Miguel underscore fourteen Y out of the group.
ฉันกับอิงคบ
ผมกับอิงคบกัน
คบกัน
กันแล้วนะ
แล้วนะ
แล้วนะ จบแล้วน่า